สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเชอรี่นะคะฟอร์ดรุ่งเจริญภาษาขาคลองหลวง วันนี้เราจะพาไปทดลองขับตัว Ranger Stormtrak กันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาปรับเบาะก่อน เบาะของเราทันสมัยมากเลย ตัวนี้เป็นเบาะไฟฟ้าคู่เลย คู่หน้านะคะ ก็นี่กดปุ่ม Push Start ก่อนเลยนะคะกุญแจรีโมทเป็นแบบนี้นะ หน้าจอคนขับนะคะ ก็จะเป็นหน้าจอดิจิตอลนะคะ แบบนี้เลย ขนาด สิบ นิ้วใหญ่เต็มจอเหมือนขับรถแข่งนะปรับเบาะอะไรเสร็จเราต้องคาดเข็มขัดนิรภัยนะคะ ช่างกล้องก็อย่าลืมคาดเข็มขัดนะคะ ผู้หญิงก็ขับได้นะคะ Stormtrak ว่าพวงมาลัยของเราเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าตั้งแต่ตัวเริ่มต้น เริ่มต้นหัวเดี่ยวเลยนะ บอกเลยว่าดีมากๆ ตัวนี้ความพิเศษของเขานะคะ เดี๋ยวมาดูเลยฟังก์ชันตัวหน้าจอคนขับนะคะ ก็สิบนิ้วเนี่ย เขาจะมีบอกอะไรบ้าง ก็บอกน้ำมันนะคะ ระยะเวลา เวลาด้วย เวลาก็อยู่ตรงนี้นะ แล้วก็วัดรอบอะไรมีหมดเลย ตัวนี้เขาก็จะมีหมวดการขับขี่ ระบบออกนอกเลนนะคะ ตัวนี้มันจะมีด้วยนะ แล้วก็ lane keeping นะคะ lane keeping นะ อยู่ในเลนเนี่ยค่ะ มันจะขึ้นหน้าจอตัวนี้ ตัวนี้ถ้าสมมติว่าลูกค้าคนไหนไม่เปิดไฟเลี้ยวเนี่ย มันจะดึงกลับเข้าเลนนะ แต่ถ้าลูกค้าคนไหนแบบสายซิ่งหน่อยก็ปิดได้ค่ะ <laughs> นะ แล้วก็มี push start อยู่ตรงนี้นะคะ อ่า ไม่ใช่ push start เนาะ เป็นหมวดการขับขี่นะคะ ตัวนี้สามารถตั้งได้เนาะ ก็จะมีโทรศัพท์ตอนนี้ต้องเชื่อม เชื่อมต่อกับตัวหน้าจอเครื่องเสียงนะ บลูทูธนะ เพราะว่าตัวนี้มันจะบันทึกการขับขี่ของลูกค้าด้วยนะคะ นะ ดีมากๆนะ โอเค เดี๋ยวเราไปกันเลยนะคะ ระบบเกียร์ของเราเป็น e-shifter แบบไฟฟ้านะคะ พี่ดูที่กล้องด้วย ตัวนี้เป็นกล้อง สามร้อยหกสิบ องศานะคะ มาแบบเต็มจอเลย มาแบบเต็มจอเลยนะ นี่นะถอยหลังก็ยังเห็นป้ายเห็นไหมคะ ตัวนี้มันจะมีระบบเบรกอัตโนมัติด้วยเวลาถอยหลังนะคะ คือ Blind Spot เนาะ แล้วก็พวงมาลัยเบา เปิดไฟเลี้ยวก่อน นี่ขับง่ายมากค่ะ ผู้หญิงก็ขับได้ เวลาขึ้นเหยียบ มันก็จะไปแบบขึ้นรอบเร็วมากๆนะ อ่าลืมเปิดไฟเลี้ยวไม่ได้นะ <laughs> ก็เครื่องเสียงไม่ได้เชื่อมต่อนะคะ พี่ๆไม่ได้เปิดบลูทูธเดี๋ยวไว้จอด เดี๋ยวจะลองเชื่อมต่อให้ดู แล้วมันก็จะมีแอปพลิเคชันที่แบบทันสมัยไว้ให้กับคุณลูกค้าด้วย ตัวนี้มันมีฟังก์ชันอะไร เดี๋ยวแจ้งให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรบ้างเนาะ เอาหามช่างกล้องหนาวไหมคะ ตัวนี้เป็นแอร์ อิสระแยกซ้ายขวานะคะ สามารถปรับได้นะ ปรับตรงนี้ก็ได้นะคะสำหรับ ลูกค้าที่แบบว่ายังติดในการเปิดปิดใช้มือ หรือว่าจะปรับเป็น ตัวดิจิตอลก็ได้นะ ตัวนี้ยังไม่หมด เขาปรับได้ คือใช้คำสั่งเสียงภาษาไทย นี่ค่ะ ก็จะอยู่ที่พวงมาลัยนี่นะคะ แบบนี้เลย อ๋อ มีคนเชื่อม อันนี้ไม่ได้เชื่อมต่อไว้ เปิดแอร์ ยี่สิบห้า องศา
ตั้งอุณหภูมิเป็น ยี่สิบห้า
อ่า ทันสมัยมากเลย เป็นไง ฟังก์ชันเขาดีจริงๆ กลับรถก่อนนะคะ อ่ะ ผู้หญิงก็ขับมือเดียวได้เห็นไหม เปิด เอฟ เอ็ม ร้อยเจ็ด
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยจุดเจ็ด
หนึ่งร้อยเจ็ด เปิด เอฟ เอ็ม ร้อย เจ็ด จุดศูนย์ศูนย์
กำลังเปลี่ยนช่องเป็น เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยเจ็ด
อันนี้เสาไม่ค่อยดี
สร้างความประทับใจ
อยู่ใต้สะพาน
สมัย
ไง อุ้ย มีระบบเบรกด้วย
รุ่นสู่รุ่น
แจ้งเตือนนะคะเมื่อกี้
เป็นกาแฟที่หอมกลมกล่อม
ว่าเรามัวแต่มองจอ
น้ำตาลน้อย
สำหรับลูกค้าที่แบบว่าไม่ได้มองจอเออไม่ได้มองด้านถนน
เพราะความ ที่ดี
นะ มันจะมีระบบแจ้งเตือนแบบเมื่อกี้นะคะ เบรกอัตโนมัติ ป้องกันการชน อ่า ตัวเนี้ยมันดีตรงที่ระบบระบบเขามาแบบทันสมัยคือแบบว่า สำหรับลูกค้าที่ละสายตาจากถนนนะคะ แบบว่าหลับในอะไรอย่างเงี้ยมันจะดูข้างเลนเส้นข้างเลนเนี่ยหรือว่าเป็นต้นไม้อย่างเงี้ย มันจะดึงกลับทันทีเลยนะ ระบบฟังก์ชันเขาดีมากๆนะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เราใช้ออนไลน์เพื่อสื่อสารเยอะนะคะ นี่ ระบบเกียร์ของเราเป็นเกียร์ไฟฟ้านะคันเร่งก็ไฟฟ้าด้วย ดีมากๆนะ ตัวนี้มันมี Cruise Control ด้วยนะคะพี่ๆอยู่ด้านนี้ ถ้าสมมุติว่าพี่ๆคนไหนสนใจอยากทดลองขับนะคะ เรามีรถให้ทดลองขับทุกรุ่นเลยนะ แล้วก็รถเดี๋ยวนี้ไม่ต้องจองแบบนานแล้ว เพราะว่าสต็อกเรามีเยอะ มีรถเยอะ สามารถปล่อยได้เลย แล้วก็ เรื่องชุดแต่งนะคะ พี่ๆก็สามารถโทรเข้ามาปรึกษาได้นะ อ่า อย่าง เชอรี่นะคะ ก็เป็นเซลล์ที่ฟอร์ดรุ่งเจริญพลัสสาขาคลองหลวงเนี่ย แล้วก็ช่างกล้องนะคะ คุณก๊อฟนะคะ ก็ก๊อฟ by Ford เค แอล นะ ก็อยู่ที่รุ่งเจริญสาขาคลองหลวงเหมือนกันนะคะ
เดี๋ยวเราจะมาโชว์ระบบ safety ของ Ford Stormtrak กันนะครับ ตอนลงรถจะได้เห็นระบบ safety นะครับ เผื่อใครลืมเข้าเกียร์นะครับ เกียร์ก็จะ ปรับเป็นเกียร์ P อัตโนมัตินะครับ เวลาลูกค้าเปิดประตู
สำหรับลูกค้าที่แบบลืมอะไรอย่างนี้ค่ะสำหรับ รถที่มีระบบเกียร์ e-shifter ไฟฟ้าแบบนี้อย่างเดียวนะ มันจะกลับเป็นตัว P ให้เลย อ่าลืมเปิดไฟเลี้ยวไม่ได้นะ ดึงกลับทันทีเลย
feeling ค่อนข้างนุ่มมากครับ
ไม่เหมือนรถกระบะเลยใช่ไหมคะ?